สวัสดีค่ะ ทุกเช้านะคะที่มาถึงที่ร้านนะคะ ที่ทำงานนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาเปิดตู้นะคะ เปิดตู้ เปิดไฟนะคะ เพื่อรออุณหภูมินะคะ เพราะว่าการตู้แช่ชูชินะคะสำคัญมากนะคะ อุณหภูมิจะต้องได้เพื่อไม่ให้ข้าวแข็งจนเกินไปนะคะ นี่นะคะเราเปิดไฟแล้วนะคะ เสียบปลั๊กเปิดไฟทุกเช้าที่มาถึงที่ทำงานนะคะ ก็จะอันดับแรกเลยจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟ รออุณหภูมิของตู้นะคะ เพราะว่าอุณหภูมิของตู้เนี่ยจะต้องปรับ ปรับลงนะคะ <coughs> เรามาดูกันค่ะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิของตู้เท่าไหร่แล้ว นี่นะคะ ตอนนี้เป็นอุณหภูมิ สิบสี่ องศานะคะ เดี๋ยวเราต้องรอตู้แป๊บหนึ่งนะคะ ถึงจะวางกล่อง ชูชีได้นะคะ เราต้องรอให้อุณหภูมิลดเหลือ สาม องศานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะคะ สิ่งสำคัญอันดับแรกเลย มาถึงที่ทำงานเนี่ย เราต้องเช็คตู้ก่อนนะคะ ตู้ว่าอุณหภูมิได้หรือเปล่านะคะ เราจะทำความสะอาดทุกวันนะคะ ไม่ว่าด้านในด้านนอกนะคะ ก่อนจะวางของนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ทุกเช้านะคะ จะต้องทำความสะอาดตู้นะคะ นี่นะคะ ไม่ให้มีแบคทีเรีย อืม นี่นะคะ นี่นะคะ ตู้ เดี๋ยวเรามารออุณหภูมินะคะ ได้ยังเอ่ย อ่า ตอนนี้อุณหภูมิได้แล้วนะคะ หลังจากเปิดไปประมาณสิบนาที ตอนนี้เป็นสามองศา เราสามารถวางซูชิได้ตอนนี้เลยนะคะ อุณหภูมิได้แล้ว สามองศา เราจะไม่ วางนะคะ สี่องศา แล้วก็น้อยกว่า สามองศานะคะ แสดงว่าตู้มีปัญหานะคะ เราต้องปิดตู้แล้วเปิดใหม่นะคะ ขั้นตอนนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ เราสามารถปิดแล้วเปิดใหม่นะคะ รีเซ็ตใหม่นะคะ นี่นะคะ สามองศาเราสามารถวางซูชิได้เลย จะทำให้ข้าวซูชิไม่แข็งจนเกินไปนะคะ สำหรับซูชินะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเนี่ย รสชาติจะเปลี่ยนแล้วก็ข้าวจะแข็งนะคะ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยทางร้านเรานะคะ จะทิ้งเลยนะคะ เราจะไม่เก็บนะคะ เพื่อสุขภาพของลูกค้า